จังหวัดลำปางเป็นจังหวัดที่มีประวัติศาสตร์มาอย่างยาวนาน มีแหล่งท่องเที่ยวที่หลากหลาย ทั้งแหล่งท่องเที่ยวทางประวัติศาสตร์ ทางธรรมชาติ ศิลปวัฒนธรรม วิถีชีวิตและประเพณีที่ดีงาม วันนี้เราจะพาคุณผู้ชมไปท่องเที่ยวในจังหวัดลำปาง จังหวัดที่มีมนต์เสน่ห์ของล้านนา ตามรอยเส้นทางบุญในมิติทางศาสนากันครับ เมื่อมีโอกาสได้มาจังหวัดลำปาง สถานที่แรกที่จะขอพาท่านมาคือวัดพระธาตุลำปางหลวง อำเภอเกาะคา วัดที่สวยงามที่สุดแห่งล้านนา วัดพระธาตุลำปางหลวงมีอายุมากกว่า เจ็ดร้อย ปี ประดิษฐานพระแก้วดอนเต้า พระพุทธรูปปางสมาธิ วัสดุหยกสีเขียวเข้ม เป็นพระศิลปะเชียงแสน และเป็นพระคู่บ้านคู่เมืองชาวลำปาง อีกสิ่งหนึ่งที่สำคัญ คือองค์พระธาตุลำปางหลวง เป็นพระธาตุประจำปีเกิดของคนเกิดปีฉลู ภายในวัดยังมีสถาปัตยกรรมล้านนา ตั้งแต่พระเจดีย์ พระวิหาร จนไปถึงซุ้มประตูโขง วัดพระแก้วดอนเต้าสุชาดาราม พระอารามหลวง เป็นวัดที่เก่าแก่และสวยงาม มีอายุนับพันปี เคยเป็นที่ประดิษฐานพระพุทธมหามณีรัตนปฏิมากร หรือพระแก้วมรกต ตั้งแต่ปีพุทธศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเก้า เป็นเวลานานถึง สามสิบสอง ปี ภายในวัดมีอุโบสถวัดสุชาดาราม เป็นสถาปัตยกรรมแบบพื้นเมือง ฝีมือช่างเชียงแสน และเชื่อกันว่าที่ตั้งของวัดแห่งนี้คือบ้านและไร่แตงโมของเจ้าแม่สุชาดาในอดีต นอกจากนี้ยังมีมณฑปปราสาทที่มีรูปทรงงดงามอีกด้วย หลวงพ่อเกษมเขมโก พระอริยสงฆ์แห่งล้านนา ณ สำนักสุสานไตรลักษณ์ ตั้งอยู่ชานเมืองลำปาง เมื่อไปถึงจะพบรูปปั้นหลวงพ่อเกษมขนาดใหญ่ตั้งอยู่หน้ามณฑป ลักษณะเป็นอาคารทรงไทยประยุกต์ ผู้มีความเลื่อมใสศรัทธาต่างมาเคารพสักการะหลวงพ่อเกษมเขมโก และในทุกปีจะมีประเพณีงานบุญตามรอยศรัทธา ไหว้สาอริยสงฆ์เจ้าหลวงพ่อเกษมเขมโก หากได้มาเยือนลำปาง ต้องมาสักการะกราบไหว้บูชา เพื่อเสริมสิริมงคลในชีวิต วัดจองคำพระอารามหลวง เป็นปูชนียสถานที่สำคัญของจังหวัดลำปาง เป็นวัดศิลปะไทยใหญ่ผสมพม่า มีพระเจดีย์ที่สร้างจำลองแบบขนาดเทียบเท่ากับพระมหาเจดีย์พุทธคยา ประเทศอินเดีย เป็นหนึ่งในความยิ่งใหญ่และอลังการทางพระพุทธศาสนาที่ควรค่าแก่การไปเยี่ยมชม สำหรับศาสนิกชนทุกศาสนาสามารถนั่งรถม้าเที่ยวชมศาสนสถานในตัวเมืองลำปาง ซึ่งสถานที่ต่อไปผมจะไปที่ไหนกัน ตามผมมาเลยครับ จุดท่องเที่ยวแสวงบุญถัดไป คือวัดซิกลำปาง เป็นวัดซิกแห่งเดียวของจังหวัดลำปาง สร้างขึ้นเมื่อปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบหก เพื่อเป็นที่พักสำหรับปฏิบัติธรรม และที่พักสำหรับนักเดินทางชาวอินเดีย จังหวัดลำปางมีมัสยิดทั้งหมด สี่ แห่ง โดยมัสยิดอันฟาลา เป็นมัสยิดแห่งแรกของจังหวัดลำปาง สร้างเมื่อปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบห้า เริ่มจากชาวมุสลิมที่อพยพมาจากชมพูทวีป จีน และชาวมุสลิมเชื้อสายมลายู สิ่งที่สำคัญในศาสนสถาน คืออาคารมัสยิดสำหรับปฏิบัติศาสนกิจ และการปฏิบัติละหมาดรวมของชาวมุสลิม ประจำทุกวันศุกร์ โบสถ์คริสตจักรที่หนึ่ง เป็นโบสถ์คริสตจักรแห่งแรกของจังหวัดลำปาง นิกายโปรเตสแตนต์ สร้างขึ้นตั้งแต่ปีคริสต์ศักราช หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบ หากนักท่องเที่ยวหรือศาสนิกชนเข้ามาเที่ยวในจังหวัดลำปาง สามารถเข้ามาเยี่ยมชมได้ สถานที่สุดท้ายที่ขอแนะนำ ศูนย์วัฒนธรรมอำเภอแม่เมาะจังหวัดลำปาง เป็นศูนย์วัฒนธรรมของอำเภอแม่เมาะ ภายในเป็นที่ประดิษฐานพระพุทธรูปพระเจ้าสามองค์ ศิลปะไทยใหญ่ และมีห้องพิพิธภัณฑ์ที่รวมประวัติศาสตร์ของอำเภอแม่เมาะทั้งหมด สี่ ห้อง ได้แก่ ห้องเล่าขานตำนาน ห้องสืบสานวัฒนธรรม ห้องภูมิหลังท้องถิ่น และห้องแดนดินเมืองเมาะ นอกจากนั้นยังมีลานวัฒนธรรมสำหรับจัดงานประเพณีและกิจกรรมต่างๆ ในการนำทุนทางวัฒนธรรมมาขับเคลื่อนให้เกิดการสร้างรายได้ต่อไป วันนี้เต็มอิ่มกับประสบการณ์การเดินทางบนเส้นทางจาริกบุญในมิติทางศาสนาของจังหวัดลำปาง ทำให้เราได้สัมผัสมนต์เสน่ห์วิถีชีวิตที่หลากหลายของศาสนิกชน ซึ่งเป็นดินแดนพหุวัฒนธรรม และอยากเชิญชวนทุกท่านนั้นมาท่องเที่ยวจังหวัดลำปางกันนะครับ